มาหาเธอ โดยรู้ดี ว่าวันนี้ต้องเจอ เธอมีคนใหม่ เธอเขาและเธอ อยู่เคียงข้างกาย แต่ยังไงก็คงต้องมา ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน ไม่ทันพูดคำลา จึงจากกันไป ไม่ทันพบหน้า จึงต้องมา มาหาเธอ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงแค่ลามองหน้าเธออีกครั้ง อย่างลำพังโดยไม่มี คนเดียว คนของเธอ ให้เข้าใจ ว่าทำไมฉันจึง ทนใจ มา ก็เพียงไม่นาน คงไม่ว่า ให้เวลาได้ลาสักคำ ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน ไม่ทันพูดคำลา จากกันไป ไม่ทันพบหน้า จึงต้องมา มาหาเธอ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงแค่ลามองหน้าเธออีกครั้ง อย่างลำพังโดยไม่มี คนเดียว ใครร้องเพลงนี้ได้ช่วยกันร้องหน่อยนะฮะฮุกนี้โอเคไหม บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจ กันบ้าง ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้ง อย่างลำพังโดยไม่มี คนอื่น ที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้ง อย่างลำพังโดยไม่มี คนอื่น ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้ง เลยคำลาคำที่มันขาดใจ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีครับ วันนี้รู้สึกว่าหัวใจเต้นไม่ค่อยเป็นจังหวะสักเท่าไหร่นะฮะ ปกติเขาบอกว่ากินกาแฟแล้วใจสั่นแต่ผมเป็นคนไม่ชอบกินกาแฟสักเท่าไหร่นะฮะแต่มาเจอน้องๆแล้วใจสั่นสั่นนะฮะ ก็เอาเป็นว่าพี่มีเพลงหลายเพลงมาให้น้องฟังนะครับก็ตั้งใจฟังพี่นะจ๊ะ อย่างเพลงนี้เนี่ยก็จะสื่อความหมายที่จะบอกว่าคุณและคุณเท่านั้น ใครชอบส่งเสียงได้นะฮะ เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่ม แล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้โอ้ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โอ้ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาก็วันที่คุณได้นั่งมองตา ก็บอกใจเอาไว้ And if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ครับผม ก่อนจะร้องเพลงต่อไปนะฮะพี่ขอมอบกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนก่อนแล้วกันนะขอให้ทุกคนที่นี่ส่งเสียงกรี๊ดให้กับน้องๆที่มาประกวดมิสทีนปีนี้ด้วยครับผม พรุ่งนี้แล้วนะตื่นเต้นไหมจ๊ะ ตื่นเต้นไหมจ๊ะ ถ้าไม่ตอบพี่จะลงไปถามใกล้ๆนะครับ ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นอันนี้ไม่ได้ประกวดนะ อ่า ก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยหวังสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะฮะแต่ว่าเออถ้าใครที่ เรียกว่าถ้าครั้งนี้พลาดไปหรือว่าอะไรอะไรยังไงก็ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วเนอะมอบความสุขให้กับทุกคนแล้วอย่าคิดมากนะครับผมก็พี่เป็นกำลังใจให้ครับ เอาเป็นว่า เพลงนี้เป็นเพลงมอบกำลังใจให้กับน้องๆแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอ ฉันคงไม่รอละเพราะเธออาจจะคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจ จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่จะถามเธอว่ายังไงบอกมาแค่นี้ อยากฟังกี่ครั้งแล้วก่อนหมดคืนนี้ฮะฮะอยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญนะที่สุดเลยเพราะเธออาจเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจ จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ก่อนจะเต้นฮุกต่อไปน้องๆแถวหน้าช่วยเอามือปิดตาได้ไหมฮะ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ขอสองมือทุกคนที่อยู่ที่นี่หน่อยแล้ว เยี่ยมมากเยี่ยมมากเฮ้เฮ้เฮ้ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งและก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง เตือนแล้วนะว่าให้ปิดตาไว้ บอกมา อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ครับ
คือพี่ โอ๊ย เธอเดี๋ยวเราลงไปนั่งรอข้างล่างก่อนนะให้เขากินให้เสร็จก่อน โอเคยัง สนใจหรือยัง โอเคโอเคโอเคหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือหนึ่งสองสามเนี่ยให้หยุดไม่ได้หนึ่งสองสามให้กี้โอ้ยเสียงไม่มีเลยขอบคุณนะคะทุกคนที่หยุดให้พี่นะคะ
ครับ
สวัสดีน้อง Hunz นะคะ
สวัสดีครับ
เออถ้าเมื่อกี้ที่น้องเต้นเดี๋ยวว่าแต่น้องมิสทีนเลยนะคะผู้ใหญ่อย่างพี่ก็หัวใจจะวายเหมือนกัน
ครับผม
โอเคมาเจอกับน้อง Hunz นะคะเมื่อกี้อวยพรให้กับน้องๆมิสทีนไปแล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศงานของเราวันนี้
ก็สวยทุกอย่างนะฮะตั้งแต่ผู้เข้าประกวดแล้วก็พิธีกรด้วยครับผม ครับเอ่อก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากที่ให้ผมได้ มาร่วมมอบความสนุกให้กับทุกคนแบบนี้นะครับแล้วก็ ผมก็คิดว่าน้องๆกับผมก็ดูเหมาะกันดีนะฮะ
นั่นไง
ผมกำลังจะบอกว่าถ้ามีโอกาสปีหน้าเราแบบว่าให้ผมได้มามอบความสุขให้กับน้องๆอีกอะไรอย่างนี้ครับผม
งั้นถามแฟนคลับมาดีกว่าปีหน้ามาอีกดีไหม ในฐานะที่ตัวท่านเองก็มาจากเวทีเดอะสตาร์ซึ่งก็เป็นการประกวดอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันเป็นการร้องเพลง
ครับผม
วันนี้น้องๆก็อยู่ในช่วงของการประกวดนะคะถามหน่อยดีกว่าว่าความรู้สึกตอนนั้นเราเป็นยังไงเรามีวิธีการ control ตัวเองระงับความตื่นเต้นยังไงบ้าง
ก็สำหรับผมนะฮะคือตอนนั้นเนี่ยก็จะคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือเวลาเราประกวดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ต้องไปแข่งกับใครแล้วก็เราแค่แข่งกับตัวเองก็พอแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าตาที่ ที่หลายๆคนมองว่าเฮ้ยคนนี้หน้าตาน่ารักคนนี้หน้าตาแบบคนนี้สวยแต่จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีเสน่ห์ในตัวของทุกคนเองนะฮะก็อยากให้น้องๆเนี่ยรู้ว่าน้องๆมีอะไรแล้วก็นำมันออกมาโชว์ความสามารถที่มีออกมาแล้วนั่นแหละฮะคือเสน่ห์จะทำให้คนรอบตัวเนี่ยรักน้องมากขึ้นครับผม
โอ้โห อยากรู้มากเลย ถ้าเวลาพูดถึงผู้หญิงเนี่ยถ้าเวลาเจอสาวที่ชอบเนี่ยบอกกับเขาอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ผมไม่ไม่ได้บอกอย่างนี้หรอกฮะแต่ผมก็จะแค่พูดว่า เออพี่คงไม่พูดว่าพี่รักนะแต่พี่จะดูแลหนูให้ดีที่สุด
เข้าใจแล้วทำไมแฟนคลับถึงตามกันขนาดนี้นะคะอ่ะโอเคนะคะสุดท้ายฝากผลงานหน่อยแล้วกัน
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับกับคุ้มนางครวนยังไงเดี๋ยวปีหน้าได้ดูแน่นอนตอนนี้ถ่ายอยู่แล้วก็เดี๋ยวมีนัดกันนัดครับผมจุนซาทุกวันอาทิตย์ยังไงฝากด้วยครับ
โอเคค่ะและเราขอเสียงกรี๊ดดังให้กับท่านเดอะสตาร์หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ว่าอย่าเพิ่งลงไปไหนอย่าเพิ่งลงไปไหนเดี๋ยวตอนนี้เราเชิญน้องๆนะคะ Miss Teen Thailand ทั้งห้าสิบคนนะคะขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันกับศิลปินของเราบนเวทีเลยค่ะมาเลยเย่เย่